ฮัลโหลโกเกสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Sadednats Channel นะคะเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วนะคะวันนี้เลิกงามยามดีนะคะเพื่อนๆวันนี้แนทก็จะมาแกะ Space Molly นะคะเพื่อนๆมีทั้งซีรีส์หนึ่งแล้วก็ซีรีส์สองนะคะ A กับ B นะคะเพื่อนๆแนทเพิ่งเห็นวันนี้เห็นตอนนี้เลยแหละค่ะเพื่อนๆตอนทำคลิปแนทก็ไม่รู้เนาะอันนี้เป็นกล่องกล่องที่แนทซื้อมาจาก ยู เค นะคะเพื่อนๆกล่องเนี้ยจะเป็นซีรีส์ A หรือ B ที่มีน้องกาเซียค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะกล่องนี้แต่สี่กล่องเนี้ยแนทสั่งมาจากไทยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าตอนแรกอะแนทไม่คิดว่าจะสะสมไงคะเพื่อนๆไม่คิดว่าแบบว่าจะสะสมเป็นคอลเลกชันคิดว่าจะเอามาจับแค่ สามสี่ ตัวเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆแต่พอไปเห็นตัวน้องจริงๆแล้วน่ารักมากๆเลยเพื่อนๆก็เลยอดใจไม่ไหวก็เลยสั่งมาเพิ่มนะคะเพื่อนๆไปจุ่มเพิ่มไม่ได้สั่งมาเพิ่มถ้ารู้อย่างนี้แนทซื้อยกบล็อกดีกว่านะเพื่อนๆเพราะอันนี้ก็หกกล่องแล้วนะคะเพื่อนๆแนทซื้อแยกตอนนั้นน้องยังไม่เข้า ยู เค นะคะแนทก็เลยไปซื้อ ซื้อสั่งซื้อมาจากไทยนะที่ กัปตันทอยนะคะเพื่อนๆเขาส่งมาให้แนทลังใหญ่เลยนะแต่ว่าแนทสั่งหลายอย่างนะเพื่อนๆอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แนทสั่งมาจากร้านพี่เขานะคะ เซตเนี้ยจะมีน้องโคคาโคล่าด้วยนะแนทเพิ่งเห็นอุ้ยดีใจมากเลยสาธุให้ได้ทีเถอะเนี่ยค่ะเพื่อนๆมีสี่กล่องนะแนทสั่งมาจากกัปตันทอยนะคะที่เมืองไทยไม่รู้ว่ามีตัวไหนบ้างนะเพื่อนๆส่วนตัวนี้ที่เอามาโชว์เพราะว่าแนทซื้อน้องที่อังกฤษนะคะแกะแล้วได้น้องตัวนี้นะ Pink Panther นะคะเพื่อนๆเลยไม่รู้ว่าจะได้ซ้ำไหม อย่าซ้ำเถอะ <laughs> เสี่ยงอยู่นะคะเพื่อนๆนี่น่ารักไหมอันนี้เป็น Pink Panther นะคะเพื่อนๆเคยแกะไปแล้วนะคะรอบหนึ่งอันนี้เอาน้องมาตั้งโชว์นะคะ เรียกขวัญเพื่อนๆอย่าให้ซ้ำนะคะเรามาดูกันค่ะอันนี้เป็นเป็นกราเซียนะคะเพื่อนๆและที่ปิดท้ายเราจะมาแกะสองกล่องนี้นะคะเพื่อนๆมาจุ่มเพิ่มกันเรามาแกะน้อง Molly Space กันก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา กล่องแรกไปกันเลยจ้า อันนี้ เฮ้ยกล่องแกะง่ายมากเลยเพื่อนๆอุ้ยตื่นเต้น อย่าซ้ำเด้อ แกะตัวเลยเรียกกันอย่าซ้ำนะอย่าซ้ำนะ อุ้ยมีหู น้องบานาน่าแน่เลยเพื่อนๆมีหู อันนี้พอคำได้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ บานาน่าแน่เลย ใช่ไหมใช่ ท่าดานนี่ค่ะเพื่อนๆน้องบานาน่าจริงๆด้วย นี่จ้า น้องบานาน่าน่ารักไหมคะเพื่อนๆสีเหลืองน่ารักมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูแนทเอาให้ดูใกล้ๆนี่ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆดูดิ อุ้ยดูความตาตาสีเขียวน่ารักมากค่ะเพื่อนๆดูเขาแต่งหน้าให้น้อง นี่ค่ะ มีแคปซูลแคปซูลสีทองนะคะ เท้า มีปืนด้วยนะ เดี๋ยวนะจะเอาปืนออกมาประกอบนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆปืนสีทองขยับแขนได้นะคะ ขาขาขยับได้นะคะ แบบนี้นะ ขยับหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะคะเพื่อนๆ นี่มาพร้อมการ์ดนะคะ น้องบานาน่านะคะเพื่อนๆ ไป ไปต่อเลยค่ะเพื่อนๆพรุ่งนี้ขอให้ได้โคคาโคล่าด้วยเถอะค่ะเพื่อนๆเซตเนี้ยที่มาจากไทยเพราะว่า ถ้าได้โคคาโคล่าจะได้ไม่ต้องสั่งซื้อในอาลีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่ ยู เค เขาไม่มีเซตนี้ขายนะคะเพื่อนๆเนี่ยต้องสั่งซื้อที่ใน AliExpress นะคะเพื่อนๆ ขอให้มีด้วยเถอะ ขอให้มีด้วยเถอะ โอ้จะได้ secret ไหมนะ อุ้ย เรามาดูกันค่ะว่าเนี่ยจะได้ตัวไหน ทาดา ทาดา ได้น้องแพทริกนะคะเพื่อนๆแพทริกนี่ค่ะเพื่อนๆแพทริกสตาร์นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอุ้ยดูสีน้องค่ะสีม่วงพาสเทลนะคะเพื่อนๆน่ารักไหมน่ารักเนาะอุ้ยกระปุกกระปิกเปิดหมวกทาดา นี่ค่ะ สีน้องน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆดูดิ แคปซูลใสนะคะไม่มีอะไรข้างในนะคะอันนี้เหลืออีกสามกล่องนะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นกัน เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นอย่าซ้ำก็พอนะ ไม่เป็นไร นี่เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆตื่นเต้นตื่นเต้น จะได้อะไรนะ อย่าซ้ำก็พอเด้ออ๋อซ้ำ
Girls like me don't cry. Girls like me pretend that we don't cry.
เพื่ อนๆได้ซ้ำตัวนี้ได้ซ้ำนะคะเพื่อนๆได้น้องพิงค์แพนเตอร์ซ้ำอ่ะ หืม เก็บไว้แจกนะคะเพื่อนๆรอลุ้นของรางวัลนะคะน้องซ้ำอ่ะเสียใจจังเลยรู้อย่างนี้นะซื้อยกบล็อกเลยค่ะเพื่อนๆดูดิเนี่ยแหละถ้าจุ่มแยกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆมันจะเป็นมะงึกมะงักมากเลย เฮ้ย ซ้ำนะคะเพื่อนๆกล่องนี้ เราจะทำยังไงดี ถึงจะไม่ซ้ำ ได้แค่สองตัวเองสรุป อุ้ย นี่ทาดาน ไม่ซ้ำ อะไรอ่ะ น้องหมีส้มค่ะเพื่อนๆ Care Bear หรอ หุย เพื่อนๆเน็ตได้ Care Bear secret หุยได้ secret เพื่อนๆ ใช่ไหม secret ใช่ไหมคะ Care Bear Cheer Bear secret หรือไม่ secret คือไม่รู้เลยนะ ขออ่านก่อนนะเพื่อนๆ secret ใช่ไหม ใช่แหละค่ะ เพราะว่ามันจะมี secret อยู่ห้าตัวนะคะเพื่อนๆเน็ตได้ secret หนึ่งตัวนะ อุ้ย เพราะว่าเน็ตเคยเห็นตามช่องเขาจะมี Care Bear นะคะเพื่อนๆเป็น secret อุ้ยได้ secret อ่ะปลอบขวัญนะคะเพื่อนๆโอ้ยดีใจขอบคุณมากๆเลยนะคะ กัปตันทอยนะคะ สั่งได้นะคะเพื่อนๆร้านที่ประเทศไทยนะเนี่ยสั่งมาดูอุ้ยยังมาออก secret ให้อ่ะดีใจจังเลยอุ้ยดูการ์ดสิเพื่อนๆน่ารักมากเลย ขอใส่ปืนน้องก่อนนะ Care Bear สีส้ม อุ้ย น่ารักมากเลย ไม่ได้เบต้ากับ สีส้มๆอีกตัวหนึ่งไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆได้น้อง Care Bear ก็ยังดี โอ้ยปลอบขวัญนะคะเพื่อนๆปลอบขวัญ ตุ๊กตาน้องอันนี้เป็น secret Care Bear นะคะเพื่อนๆท่าดาน สีส้มนะคะเพื่อนๆน่ารักมากเลย อุ้ย นี่จ้า พร้อม card ค่ะเพื่อนๆ card น้อง Care Bear นะคะ Cheer Bear Mega Space Molly นะคะเพื่อนๆน่ารักมากเลยโอ้ยตาสีส้มเป็นรูปหัวใจอุ้ยสวยมากเพื่อนๆดูดิ นี่ค่ะ อุ้ยดีใจมากเลย อุ้ย ดีใจจังเลยให้พี่เขาจับให้นะคะ พี่เขาบอกเอากล่องไหนให้เลือกแนทบอกว่าจับให้หนูเลยพี่เขาก็เลยจับ น้องตัวนี้ให้นะ อุ้ยได้เป็น secret เลยอ่ะพี่ดีใจจังเลย กัปตันทอยนะคะ เพื่อนๆอุดหนุนได้นะ ทางเพจนะคะเพื่อนๆหรือว่าหน้าร้านพี่เขาเข้าไปอุดหนุนกันได้นะคะ นี่ เย้ อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะพี่หนูได้ secret อุ้ยกล่องสุดท้ายนะคะเพื่อนๆจากร้านพี่เขาเหมือนกันกัปตันทอย เป็นน้องโคกได้ไหมอ่ะอยากได้อ่ะถ้าไม่ได้จะไปหาซื้อเอาเลยอ่ะ ซื้อใน AliExpress นะคะเพื่อนๆมีเขาขายเขาขายอยู่นะ ตัวละสิบห้าปอนด์นะคะ น้องโคคาโคล่า อืม รู้อย่างนี้ยกบล็อกซะดีกว่านะ โมโหโมโห ไปค่ะ ทาดานได้น้องฮาร์ทบีทนะคะเพื่อนๆ อุ้ยน่ารักมากเลยเพื่อนๆ ดูดิ นี่ค่ะ ดูตาน้องเป็นรูปหัวใจเพื่อนๆ น้องฮาร์ทบีทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนั้นเอาการ์ดให้ดูนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น้องฮาร์ทบีทนะคะ ฮาร์ทบีทสมชื่อเลยนะ อันนี้เป็นการ์ดน้องนะคะเพื่อนๆ อุ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ ให้ดูใกล้ๆ ทาดานสวยไหม น่ารักมากๆเลยค่ะ ข้างในแคปซูลจะเป็นเหมือนรูป ฟัฟเฟอร์ค่ะเพื่อนๆ fluffy เหมือนเป็นนุ่มๆอะค่ะเพื่อนๆ ดูดิ เขาทำเหมือนลูกอมฮาร์ทบีทเลยนะคะเพื่อนๆ ดูดิ หัวใจน้อง ตาน้องก็มีนี่ค่ะ มีรูปหัวใจด้วยนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย หมวก หมวกน้อง หมวกอวกาศน้องก็มีจุ๊บด้วยนะคะเพื่อนๆ รอยจุ๊บหนึ่งจุ๊บดูดิค่ะ อุ๊ย น่ารักมากเลยอ่ะ ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มนะเพื่อนๆ ได้ตัวซ้ำ ตัวซ้ำจะเอาไว้แจกนะคะ เพื่อนๆ น่าจะทำกิจกรรมช่วงคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆ รอแบบว่าติดตามชมได้นะคะเพื่อนๆ เผื่อว่าเพื่อนๆจะเป็นผู้โชคดีนะ ใครที่ติดตามช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้รอรับชมเผื่อเราทำกิจกรรมเราจะเอาตัวซ้ำแบบนี้ค่ะมาแจกนะคะเพื่อนๆสำหรับ แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ติดตามช่อง Sadednats Channel นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเก็บไว้เน็ตก็เป็นตัวซ้ำนะคะเพื่อนๆไม่ได้เก็บเน็ตจะเก็บแต่เป็นคอลเลกชันคอลเลกชันไปนะคะเพื่อนน่าจะไปซื้อยกกล่อง ถ้าไปซื้อยกกล่อง น่าจะซ้ำเนี่ย <laughs> สีตัวนี้ซ้ำแน่นอนแต่ secret น่าจะไม่ซ้ำเน็ตว่าอุ้ยไม่แน่ <laughs> รอลุ้นนะคะเพื่อนๆว่าเน็ตจะไปยกกล่องไหมนะคะเพื่อนๆทำใจอยู่นะเซตนี้น่ารักอ่ะน่ารักทุกตัวเลยสีเขาแบบสุดยอดเลยค่ะนี่เหลือสองกล่องนะคะเพื่อนๆ Molly Space ผ่านไปมาสองกล่องนี้ค่ะเพื่อนๆเหมือนที่ทุกคนรู้นะคะว่าเน็ตตามหา Car Care อยู่นะคะ อันนี้เป็น Molly Car Car นะคะเน็ตตามหาอยู่นะเพื่อนๆเพราะว่าเน็ตได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ได้มาสี่คันห้าคันแล้วนะคะกับคันเครื่องบิน เน็ตมีแล้วนะคันแดงเครื่องบินเน็ตตามหาสีชมพูสีเขียวอยู่นะคะเพื่อนๆแล้วก็สีแดงคันนี้นะเรามาดูกันว่าเน็ตจะได้ไหมคะเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้นะตัวนี้นี่เน็ตตามหานี่เลยน้องอาบน้ำแล้วก็น้องไอศครีมนะคะเพื่อนๆแคสเปอร์นะเรามาแกะกันว่าเน็ตจะได้ตัวไหน แกะคาก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยแกะแคสเปอร์กันอุ้ย Care Bear Care Bear ก็น่ารักนะแต่ใจอยากได้เบต้าสีม่วงเพราะว่าเน็ตรักสีม่วงเพื่อนๆ favorite นะคะเพื่อนๆสีในดวงใจนะคะเพื่อนๆเราต้องไปยกบล็อกแล้วค่ะ สักทีนะนี่ไป อุ้ย
Oh my god, I think it's happening again.
เห็นสีเหลืองแล้วแบบเพื่อนๆซ้ำอ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ซ้ำอีกแล้วค่ะ เน็ตมีแล้วนะคะเพื่อนๆ น้องมอลลี่ขับรถสีเหลืองอยู่ตรงนั้น อุ้ยอยากจะร้องไห้ สิบห้าปอนด์เลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆนะ กล่องหนึ่งที่อังกฤษ นี่เป็นน้องมอลลี่นะคะเพื่อนๆมีบานาน่ามอลลี่นะคะ น้องบานาน่า นี่โห เดี๋ยวจะเก็บไว้แจกนะคะเพื่อนๆ รอติดตามนะ รอติดตามลุ้นของรางวัลนะคะเพื่อนๆ น่าจะมีกิจกรรมช่วงคริสต์มาสนะ น่าจะได้ทำช่วงคริสต์มาสเพื่อนๆ สองกล่องนี้ซ้ำอ่ะ หัวใจจะวาย เสียใจ อันนี้อย่าซ้ำนะ อันนี้ซื้อมาแล้วสองตัวนะคะเพื่อนๆ ได้น้องหน้ากล่องไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้น้องที่เป็นหมวกนะคะเพื่อนๆ มายากลหมวกเนี่ยได้ไปแล้วนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เนทอยากได้สองตัวนี้นะ สองตัวล่าง มาดูดิ อย่าซ้ำอ่ะ ขอแค่อย่าซ้ำอ่ะ ถ้ามีดวงหน่อยก็สองตัวล่างได้ไหมอ่ะ โอ้ย ซ้ำ
Girls like me don't
เพื่อน
cry.
เอาตัวนี้เป็นตัวอะไร
Girls like me pretend that
ล่ะเฮ้อ
we don't cry.
ซ้ำ เนี่ย เนี่ย ตัวหมวก เน็ตมีแล้ว เน็ตมีแล้ว เปิดไปแล้วเพื่อนๆ แกะให้ดู ไหนๆได้แกะแล้วก็แกะไปเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่มีแล้วน้องแคสเปอร์นะคะเพื่อนๆ อุ้ยน้องล้ม นี่ค่ะเพื่อนๆ น้องมีกระจุกกระจิกน้องมีผีน้อยแคสเปอร์ด้วยนะ ข้างๆ เขียนว่าเซลล์แล้วก็มีไม้คทาน้องนะ เนี่ยจะยังไม่แกะไม่แกะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหาย อันเนี้ยไว้แจกนะคะ ของรางวัลโหย รอลุ้นเอานะ เอฟ ซี ทั้งหลาย ใครที่ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกนะคะเพื่อนๆ รอลุ้นนะว่าใครจะได้รับ ช่วงคริสต์มาสเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันนะคะเพื่อนๆ อู้แค่ในคลิปนี้ก็ซ้ำสามตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ สามตัวนี้ซ้ำ อยากจะกรี๊ด ฉันอยากจะกรี๊ดดังๆ ฉันอยากจะร้องดังๆ ตายแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำ เดี๋ยว ตั้งสติก่อน เราก็จะไปจุ่มใหม่นะเพื่อนๆ มันจุ่มยังไงให้ซ้ำก่อน จุ่มยังไงให้ซ้ำก่อน คลิปนี้จุ่มยังไงให้ซ้ำ ยังดีนะที่ได้น้องแคร์แบร์มาปลอบหัวใจนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นนี่โอ้โห เกลือเลยนะคะ เกลือทั้งคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Sadednats Channel ด้วยนะคะเพื่อนๆ ไว้เรามาแกะกันกล่องหน้านะคะเพื่อนๆ ไว้เรามาแกะกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ไว้รอลุ้นว่าแนทจะเอากล่องไหนมาเปิดนะคะ คอลเลกชันไหนมาเปิดฮิโรโนะหรือเปล่า หรือว่ามอลลี่หรือเปล่า แต่ก็คลิปถัดไปน่าจะเป็นแบบว่ายกบล็อกแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่มียิบย่อยแล้วนะหรือมียิบย่อยอยู่แหละ มีแค่สองกล่องนัทยังไม่ได้แกะออกนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าน่าจะเอายกบล็อกมาแกะนะคะ คลิปหน้า คลิปนี้ก็ เกลือค่ะเพื่อนๆ แต่ยังดีที่มีน้องมาปลอบใจ โอ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่มีแรง บ๊ายบาย น้ำตาจะไหล